ต้นไม้มาให้ดา มีให้ติดชื่อว่ารัชนี อันนี้ก็รัชส้มเช้งมาให้กิน กราบสวัสดีเอฟ
มันเป็นอะไรทำ
ซี ที่น่ารักทั้งหลายนะคะ ช่วงนี้ติดแกะกล่องค่ะ ติดต้นไม้
อุ้ยแม่มัน
<laughs> มาอีกแล้ว ใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เอามือเข้ามาเขาบอกของเราทำไม แม่
อะไรก็โต๊บมันถั่ว
มันสนใจ
<laughs> ก็โต๊บมันถั่วถั่ว
ลองฟัง
นี่โอ้ยสามต้นนี้นะคะ สั่งมาจาก
น่าสนใจ
อ่า ภาคไหนอะภาคใต้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ลืม ลืมแล้ว จากไหนไม่รู้ โอ้สามต้นนี้เขาเขาแพ็คแบบ มาทั้งกระถางเลย โอ้วิธีการแพ็คเขาแพ็คแบบนี้เนาะ แพ็คต้นไม้ส่ง เออ เป็นความรู้แล้วเขาก็ติดสติกเกอร์ อนาคตไม่แน่จ้ะ
มันสนใจ AirPods อะไรขนาดนั้นนะ ไม่สนใจนิ้ว
อนาคตเผื่อเราขาย แต่ว่าเราไม่เน้นขายหรอกทีนี้จะเลี้ยง เลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วมีคนซื้อก็ขาย ที่เพิ่งขายเลยเลี้ยงมันรอดก่อนเนาะ แล้วเขาจะบ่นอีกเลยว่า เฮ้ย ยังไม่ทันไรเลยจะขาย
มือเกินไป
มีแค่ต้นเล็กๆ โอ้เขาทำมาอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ถึงว่าอันนี้มันต้นหนึ่งแพง อันนี้ต้นละ เป็นร้อย บอกเลยว่า อันนี้เป็นร้อย แต่ว่าที่ตลาดโนนสูงนะคะ เออ สองร้อย ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะป๊อด อ๋อเขาใส่ถุงแบบว่าให้ อันนี้เอาอันนี้ร้อยยี่สิบ เขาติดราคามาด้วย เขาติดแม่ว่าชื่อต้นอะไร อ๋อเขาติดชื่อมาด้วย น่ารักมาก เอ้ย สวยอ่ะ อุ้ย น่ารักอ่ะ นี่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 ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้ราคาแพง ราคาเป็นร้อยก็ใส่กระถางน้อยๆมาให้ ถ้าราคาแบบที่เราซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ต้นใหญ่ก็จริงนะ แต่ต้นละเจ็ดสิบแปดสิบเขาก็เลย ห่อเฉพาะดินมาให้ ห่อดินแล้วห่อสำกระดาษทิชชู่ เออ อย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยช่วงนี้ติด ติดแกะของนิดนึง โอ้ทำไง นี่สวยมากย่อย่อ <laughs> ชอบบอนสีนะคะ ชอบบอนสี เมื่อก่อนไม่ชอบนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า อุ้ยมันสวยดีอะ ทำไมสวยเนี่ย ดูดิ สวยมาก สามต้นนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน <laughs> ต้นละร้อย เพื่ออนาคตค่ะ เพื่ออนาคต ประดับบ้านสวยงาม เวลาเรา โอ้ยต้นนี้ไม่น้อยแท้ นั่นร้อยยี่ต้นอะไรเนี่ย รัชนี ไม่ ให้ติดชื่อมาเขียนว่ารัชนี อะไรของเธอ <laughs> เราก็คิดว่าเขาติดชื่อต้นไม้ก็บอกว่ารัชนีหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ อะไรของคนขายว่าโบยติดชื่อต้นไม้มาให้ดา มีให้ติดชื่อว่ารัชนี อันนี้ก็รัชนี ร้อยยี่สิบ อะไร อันนี้ก็รัชนี เก้าสิบเก้าบาทที่ อันนี้อันนี้ตอนตอนที่เอฟอะมันสวยนะสวยมากเลยเราชอบสีแดงๆนี่ ชอบ สวยอะ เออมางี้มันก็โอเคอยู่เนาะสวยสวยสวย หนึ่งต้นนี่อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เขาบอกบอนโบราณเหรอโอ้ตอนดูในจอมันต้นใหญ่เนาะ ถ้ามาถึงเราก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาเรียงกันต่อไปว่าเขาจะสวยงามแค่ไหนนะคะเอามีอีกอย่างหนึ่งที่จะจะอวดโฉม <laughs> อวดโฉม โอ้เขาทำมากันนี่เนาะ เออเราก็งงว่า ถ้าเขาส่งเป็นเป็นต้นเป็นกระถางมาเขาจะทำไงเขามีเทคนิคเหมือนกันนะ อ่ามาอีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี พี่ๆที่น่ารักส่งส้มเช้งมาให้กิน <laughs> กินไม่เป็นจ้ะ แต่ก็แต่ก็จะพยายามกินให้เป็น โอ้ส้มส้มเช้งนี่สุดยอดเลยอะใส่ตะกร้าผ้ามาเลย ตะกร้าผ้าเนี่ยใช้งานได้ด้วย โอ้เขาแพ็คเขาแพ็คยังกันนี่เลยเนี่ย เออ เขาก็มีวิธีการส่งแปลกๆเนาะ ตรง ยังต้นไม้เอ้ยยังของนี้เอ้ยงง เอ้ย เขาต้องปอกไมโอหรือเขาตัดเราเขาขนาดเลย
อ่ะ
ส้มเช้งอ่ะ
แต่เอาสิไม่รู้อ่ะไม่ค่อยชอบให้มันฝาด
เขาส่งเบียร์อะไรมาให้ได้ด้วยเนี่ย เม็ดผักอะไรเนาะเนี่ย
นี่ค่ะขยง
อะไรอ่ะ มีจดหมายน้อยมาด้วย
ไม่ว่ามันปกติมันมัน
พญาเล็บคุด ถือเป็นของทน สิทธิ์อีกหนึ่งชนิดที่นับว่าหายาก
มันจะต่างได้อะไรเนี่ย
เล็บคุดเป็นไม้มงคลที่มีลักษณะเป็นเล็บเหมือนคุดโบราณเชื่อว่าอ้าวเล็บคุดเหรอ
อยากได้อะไร
อ่ะเดี๋ยวเรา search ดูว่าเขาเล็บคุดเป็นยังไง
แม่ว่ามัน
เดี๋ยวเราไป search
แม่ว่ามันเด่นไหม
อะไรเด่นนะ
หูฟังมันเด่นไหม
มันต้มหัว
ถ้าแบบมองเป็นครู
อืม
อุ้ยมันเป็นอะไร
ไม่เด่นหรอก เหมือนต้มหู
ตรง
นี่โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งส้มเช้งมาให้กินนะคะจะลองกินดู <laughs> ส้มเช้งส้มเช้ง เขากินไงเนาะงานเนี่ย แม่ เราพอฟับปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะพลาสติกออกนะว่ามันจะเป็นไงป๊าดแพ็คดีซินดีไทยพี่น้องเอ๋ย ไอ้ฉันก็บอกติดชื่อต้นใหม่ ติดชื่อฉันลงไปในต้นใหม่โอ้ย คนขายก็ได้เนาะ
ถามสิอยากได้อะไรเนี่ย
ใช่ไหมต้นใหม่ที่สั่งมาฉันไม่รู้จักชื่อดอก หลายชื่อโพด
ไม่แม่ไม่ได้สนใจแต่แม่อยากปลูก
มันก็มันจำไม่ได้หรอกจำได้กวนอูกวนอิมอันนี้เขาเรียกบอลอะไรไม่รู้โอ้ยมันมีหลายชื่อมาก ดูในคลิปแล้วป้าทำไมพวกแกจำได้กันเนาะ
อุ้ยกูต้องใช้กระจกอะ
สำหรับคน
เอาก็เขาเล่นเนาะ
ใช่ใช่คนเรียนก็ต้องรู้จักชื่อแต่เรา
อยากปลูกเฉย
เราอยากปลูกประดับ เราจะปลูกประดับเอาไว้ประดับบ้านอ่ะเดี๋ยวแกะเอานะ ก็โอเคเนาะสั่งในเพจถือว่า ไม่โกงกันเท่าไหร่ ของราคาแค่เนี่ย นะจ๊ะ
ๆถามสิอยากได้อะไร
อุ้ยกันไก่ไปไหนอะนั่งกันไก่แม่แม่หน่อยนะ
ไม่จำ
นี่โอ้เขาเอาใช้สำลีชุบน้ำเพื่อที่ไม่ให้เขาเปียก
ไม่ใช่ไหม เออ หิวนมหมอ
อุ้ยสวยอะตายแล้วหลงรักบอนสีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฉันหลงรักเธออีกแล้ว
คือยังไม่ได้ไปจับหมาไหนเลย
ถ้ามันสวยมันงามนะ และก็งามคนคนชอบก็เยอะนะพูดถึงคนแบบว่าเขาเล่นบอนสีกันก็ยังมีอยู่ บางคนก็ปลูกประดับบ้านเอาไว้ โอ้โหเขาแพ็คอะอย่างดีพี่น้องเอ๋ย คือเขากลัวดินร่วงกลัวแบบ กลัวมันร่วงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ นี่โอ้ย ประดับไว้ในบ้านเนาะสวยอ่ะ ปลูกในบ้านได้ไหมไม่ได้มันต้องการแสง
ทำไมไม่ซื้อกระบอง
โอ้
ถ้าแม่อยากบอกอยากปลูกในบ้าน
อย่าอย่าให้แม่พูดเลยนะแม่จะบอกว่าแม่ไม่ชอบตะบองเพชรแล้วต่อไปแม่ก็เอาตะบองเพชรมาเลี้ยง
มันก็เลี้ยงได้นะถ้าแบบพันธุ์ไม่มีหนามก็มีมั้ง
แม่เคยพูดว่าแม่ชอบไม่ไม่ไม่เคยพูดว่าแม่ชอบไม้ดอกไงแต่ตอนนี้แม่ก็มาเล่นบอนสี
มันไม่ได้มี ไม้ดอก
คืออยากปลูกประดับไง
ไม้ดอก
ต้องปลูกหลายๆอย่าง
ทำอะไรกว่านั้นลืมแล้ว
ที่เราจะประดับ บ้านให้มันสวยๆแต่งสวนหย่อม ไว้จัดสวนหย่อมลงคลิป
ไหนยังไม่เห็นสวนหย่อมเลย
เอ้ายังไม่มีต้นไม้เนาะตอนนี้กำลังปลูกต้นไม้อยู่ เดี๋ยวจะไป ไปโคกกรวดไปหาดูต้นไม้แบบต้นไม้ประดับ
แม่วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนไหม
ว่าจะเอานมให้ เอฟ ซี ก็รอวันนี้รอไฟมาสองวันแล้วไม่มาเลย อ่าคลิปนี้จบก่อนนะคะโอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะสามต้นนี้ หลายบาทมากโอ้ก็แถมกระถางด้วยมันเลยแพงเนาะ เออเฮ้ย จริงว่ะ ที่หลังซื้อ ซื้อของเจ้านั่นก็ได้เนาะของเจ้านั่นมันไม่มีกระถางก็ถูก
ไอ้เหี้ย
เรามาปลูกมันก็มาจ้ะไปก่อนละ